ครับสวัสดีครับนี่แคนลุง FPG นะครับวันนี้เราจะมาสุ่มคาบุกินะครับสุ่มแบบพิเศษนะครับผม ใช้หินนำโชคก่อนเลยไหมใช้ครับผม มา พิเศษอัญมณีโอกาสมากโอกาสน้อยลุงจะสุ่มนะครับ ครั้งที่หนึ่งนะครับผม ไปลองดูครับปั๊บ ยืนยันครับ บัตรครับผม หนึ่งไปแล้วครับผมไปลองดูอีกครับคาบุกิครับผม ออกไม่ออก ไม่ออกครับ ไอเทมจะส่งหมดแรงนะครับ100แล้วครับผมลองดูครับ คาบุกิไม่ออกโอ้โห คาบุกิ ไม่ออกครับผม200ไปแล้วครับผมมาดูครับอีก100นะครับ ไม่ออกครับโอ้โหคาบุกิ ดูครับ300ครับคาบุกิไม่ออกครับโอ้โหจบกันครับ แบ็กดากอนเอาครับหมดครับยอมหมดครับวันนี้ถ้าไม่ได้คาบุกิไปดูครับ โอ้โห ไปแล้วครับ400ครับผม ไม่ออกครับคาบุกิ ออกไม่ออก ไม่ออกครับกระเป๋าหินนำดินนำโชค คาบุกิออกแล้วครับโอ้โหแจ่มครับผมจบครับผมจบกันที่ <laughs> 600เพชรนะครับวันนี้คาบุกิ600เพชร สุดจัดประหลัดบอกยอมนะครับผมโอเคครับผม600เพชรกับคาบุกิไปดูกันครับ600เพชรกับคาบุกิ มันช่างหนักหน่วงมาก <laughs> สุดจัดครับได้อะไรมามั่งไปดูกัน คาบุกิที่ท่านว่านะครับ ใจเย็นครับ